สวัสดีค่ะช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ เป็นเก้าอี้เก่าๆนะวางไว้นอกบ้านค่ะ นั่งกินข้าวนะคะนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่ค่ะ นกเขาเขาก็มาเดิน เก็บอะไรกินนะคะ แมวนอนในบ้านค่ะ ก็บอกเขาเจ้าสามสีอ่ะ แม่แมวอ่ะเขาก็มองนะคะเขามองนกเขาเขาจะช้า ว่าอย่าไปทำร้ายเขานะ รักษาชีวิตกันไว้ชีวิตใครชีวิตมันก็ต้องรัก เขาก็เลยเฉย บางทีหมาแมวเราพูดกับเขาเขาก็ฟังเรานะคะ เขาก็ฟังเรานะคะ นี่มาเกาะนกเอี้ยง นกเอี้ยงนะคะมาเกาะ เอาข้าวไปหว่านไว้บนถนนค่ะมาอีกตัวแล้วมาคู่เลย เอี้ยงหรือนกเขา นกเขาอ่ะนกเอี้ยงหรือนกเขานกเอี้ยง นกเอี้ยงไหม มาคู่ ไป ยังไม่ได้เอาข้าวมาหว่านนะคะ ยังไม่ได้เอาข้าวมาหว่านมีแต่ข้าว เมื่อวานมันก็บูดๆหน่อยอะว่าหว่านไว้บนถนนด้วยนะบนถนน ขอบถนนเนี่ยนกเขาก็จะมากิน เก้าอี้จะเก่าๆนะคะวางทิ้งไว้ เพราะเราไม่ตากแดดตากฝนเพราะเรา ไม่อยู่บ้านนะคะ มันมีก็วางมันไว้ นั่งกินข้าวนะคะนั่งกินข้าวอยู่ ยังไม่ได้ไปทำงาน จะเงียบบรรยากาศจะเงียบ ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้หน่อยค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยอะค่ะ เมื่อคืนก็ ปอแปะทั้งคืนเนี่ย ดินไม่แห้งไม่ได้เทปูนนะคะ แล้วก็ไปทำงานสายเมื่อวานก็บ่ายร่วมบ่ายอะ ตำน้ำพริกเผากินค่ะ เบื่อกับข้าวเนาะ กับข้าวซื้อมั่งเป็นหมูเป็นอะไรก็ สูงวัยก็กินน้ำพริกมันจะ ถูกปากหน่อยค่ะ ก็ แมวก็ยุ่ง ลูกแมวเนาะ2ตัว ทำให้วุ่นวายเหมือนกัน แม่แมวก็ต้องกินปลาทู จากวันละ2เข่งก็ลดมาเหลือเข่งหนึ่งเพราะลูกแมวเขากินอาหารได้แล้ว กินได้มั่งแล้ว มันก็ต้องมีรายจ่ายจากอีตรงนี้มานะคะ ครบ2เดือนนะคะ ลูกแมวแม่แมวก็ เดี๋ยวก็จะ ไปติด ผู้อีกอะแล้วก็แมวก็จะเต็มบ้านเนาะ ใช้ยาคุมไปก่อนค่ะใช้ยาคุม เพราะเราไม่มีปัจจัยนะคะ ไปทำหมัน มันใช้เงินเยอะใช้เงินเยอะ ต้องเอาแม่แมวไปฝากทางร้าน แบงค์เทาเกินแบงค์เทาไปนิดนึง ที่ทางร้านเขาเรียกนะคะ เพราะเราต้องเอาไปฝากไว้คืนหนึ่งให้เขาอดน้ำอดข้าวได้ แล้วอยู่กับเราเนี่ยเราขังเขาไม่ได้ ทำผ่าตัดไม่ได้ ก็แก้ปัญหาไปเปาะหนึ่งก่อนค่ะ ไม่งั้นแมวเต็มบ้านบ้านก็หลังเล็กเองนะคะบ้านจะหลังเล็กๆ ทั้งหมาทั้งแมว กรงนี่เขาก็ไม่อยู่หรอกค่ะถ้าเรากั้นคอกอะไรอ่ะ กรงหน้าบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่แน่นอน ลูกแมวและแม่แมวนะคะเขาอิสระอยู่ ก็สงสารเขาก็เลี้ยงปล่อยไป แออัดอยู่ในบ้าน ตอนนี้เขาก็วิ่งมาเล่นนอกบ้านได้มั่งแล้วลูกแมวนะคะแล้วก็ น้องมะกรูดก็จากไปแล้วนะคะโดนทำร้ายจากหมาข้างบ้าน พี่พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจกันนะคะช่วงนี้จะวุ่นวาย ทั้งด้านจิตใจทั้งหมาน้องหมาโดนทำร้ายบ้างอะไรบ้างวุ่นวายกับแมวบ้าง ไม่ได้ตามเพื่อนๆไปนะคะ เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะติดตามไป เยี่ยมนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ